วันนี้คณะกรรมการค่าจ้างนะคะจะประชุมกันเพื่อทบทวนอัตราค่าจ้างขั้นต่ำรอบใหม่นะคะเพื่อเร่งสรุปเสนอครม.ให้มีผลบังคับใช้ทันปีใหม่นี้ค่ะ นายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง บอกว่าคณะกรรมการค่าจ้างไตรภาคีซึ่งประกอบด้วยตัวแทนฝ่ายลูกจ้างฝ่ายนายจ้างและฝ่ายรัฐบาลจะทบทวนอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจากเดิมเห็นชอบปรับขึ้น สองถึงสิบหก บาท แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานขอให้พิจารณาใหม่โดยประสานให้ทางคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำสูตรคำนวณมาเสนอที่ประชุมด้วยและพิจารณาข้อเสนอของรัฐมนตรีแรงงานที่ให้ตัดการนำอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงสถานการณ์โควิดออกจากสูตรค่ะ เพราะหากคำนวณตามสูตรเดิมที่พิจารณาตามการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในรอบ ห้า ปี รวมช่วงโควิดด้วยอาจจะเป็นตัวถ่วงสำหรับอัตราค่าจ้าง ปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าหากบอร์ดค่าจ้างยืนยันมติเดิมเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ให้ปรับขึ้น สิบเจ็ด กลุ่มจังหวัดเฉลี่ย สองถึงสิบหก บาทต่อวันก็ไม่สามารถพิจารณาอัตราค่าจ้างใหม่ได้แล้วนะคะ ส่วนกรณีที่บอร์ดค่าจ้างกังวลข้อกฎหมายว่าสามารถนำมติค่าจ้างกลับมาพิจารณาใหม่ได้หรือไม่นั้นเนี่ยคณะฝ่ายกฎหมายกำลังตรวจสอบเพื่อความชัดเจนซึ่งการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำอัตราใหม่จะทัน หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการประชุมบอร์ดค่าจ้างหากได้ข้อสรุปเร็วก็จะนำเข้าครม.ในสัปดาห์ต่อไปเพื่อให้มีผลบังคับใช้ทันปีใหม่นี้ค่ะ